ช่วง Trick and Tips
กลับเข้าสู่รายการปนัดดากำลังสองและในช่วงนี้ Trick and Tips ค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็ต้องมีสาวสวยประจำรายการของเราน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ปนัดดาทั้งสองค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ความงามในวันนี้ที่ตุ๊กจะเอามาบอกกัน แน่นอนว่าต้องเป็นความงามที่ทั้งสวยและก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างของเรา ถ้าเกิดว่าเรามีรูปร่างสมส่วน แน่นอนสุขภาพที่ดีก็ต้องตามมานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญมีสองท่านด้วยกัน และอยากจะบอกว่าเป็นทั้งสองท่านที่ หุ่นดีมากๆนะคะ คนหนึ่งเป็นนางแบบแต่อีกคนนึงเนี่ยต้องขออุบไปก่อนว่าเป็นใครนะคะ ขอต้อนรับคุณรัศรันพัฒนาพันธ์และคุณดุษณีดวงพลอย ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Excellent ค่ะ
สวัสดีค่
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ฉัน
ะ
บ
ชอบการออกเสียง
ครับ
ดีมากนะคะ
เป๊ะ
อันนี้ครูสอนมาดีค่ะ
ดีมาก โอ้ดีมากค่ะ
แต่ที่สำคัญค่ะสองท่านนี้หุ่นดีมากๆนะคะ
ค่ะ อืม
จริงๆต้องถามว่าอดีตเนี่ยมีปัญหาในเรื่องอะไรคะ
ครับสำหรับผมแน่นอนฮะเรื่องของน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอายุมากขึ้น
ค่ะ
แหมจะบอกว่าอายุมากขึ้น
อายุมาเดี๋ยวก่อนอายุมากขึ้นนี่อายุเท่าไหร่คะ
อย่าบอกอายุนะ
ให้ทายดีกว่าให้ทายดีกว่า
ให้ถ่าย
ประมาณ30ปลายๆไม่เกิน
ไม่เยอะไปเหรอครับ
<laughs> เฉลยค่ะเฉลย
ประมาณ
เฉลยนะครับ
ค่ะ
ก็46
คุณคะคุณกินอะไรบ้างคะคุณทำอะไรบ้างในชีวิตคะเดี๋ยวฉันถามงี้เลย
จริงๆก็ไม่ได้ทานก็ทานอาหารปกติเพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยควบคุมน้ำหนักนะครับแล้วประกอบกับมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ
อีกท่านหนึ่งล่ะคะมีปัญหาไหม
มีปัญหากับเขาด้วยเหรอคะ
ค่ะเห็นหุ่นอย่างนี้เนี่ย
เออ
มีค่ะมีค่อนข้างที่จะมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยอาชีพของน้องเมย์เป็นนางแบบ
ค่ะ
นางแบบจะต้องรักษาหุ่น
ค่ะ
เวลาถ่ายแบบก็คือเขาจะมีระยะเวลาค่ะ อาทิตย์หนึ่งโทรมาน้องเมย์ต้องถ่ายแบบแล้วนะ
เออ
ค่ะ
คือปกติถ้าไม่มีถ่ายแบบเราก็กิน
เออ
คือกินเค้กกินของหวาน คือกิน คือเจออะไรก็กินค่ะ
แล้วในส่วนของการมารู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยอย่างถ้าเกิดทางฝ่ายชายบ้าง
ครับ ครับ
รู้จักได้ยังไงค่ะ
ผมก็เหมือนกับเป็นหนูทดลอง
อืม
ก็คือเอามาลองก่อนรู้สึกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราก็ต้องควบคุมอาหารไปด้วย
ใช่
นะครับในเวลาเดียวกัน
นะคะ
นี่จริงใจจริง
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้มีสารสกัดที่เป็นส่วนประกอบนั่นคืออะไรบ้างคะ
ใช่จริง
บอกตรงนะตรงนี้เป็นสารสกัดเข้มข้นนะครับจากธรรมชาติจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่าง L-Carnitine นะครับตรงนี้นี่ก็ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับการสลายไขมันเผาผลาญนะ
ค่ะ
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 ครับแล้วก็ไปยับยั้งในเรื่องของการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย
อืม
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของผลส้มแขกที่เรารู้กันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการระบายก็ดีนะนอกจาก
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการระบายเนี่ยยังมีในเรื่องของการเขาเรียกว่า ไปต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ในร่างกายของคนเรานะครับต่อมาในเรื่องของเรามีส่วนผสมของต้นกระบองเพชร
ค่ะ อืม
นะฮะหลายท่าน
อันนี้ช่วยอะไรคะ
ตรงนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะช่วยไปลดในเรื่องของ คอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่อยากอาหาร
ค่ะ
ทำให้อิ่มเร็ว
ทำให้อิ่มเร็วนะฮะประมาณนี้
นอกจากจะมีตัวช่วยดีๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะทั้งสองท่านยังมีวิธีดูแลรูปร่างควบคู่กันไปด้วยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณเมย์นี่ทำอะไรคะ
เพราะมีชอบออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ
ควบคุมน้ำหนักก็คือการออกกำลังกายมีคนที่ชอบฟิตเนสแล้วก็มีต่อยมวย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ควบคุมอาหารคือทานอาหารที่มีประโยชน์
นะคะอย่างคุณซีนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างน้องเมย์เนี่ยอาจจะง่ายเพราะอายุยัง
ค่ะ
ค่ะ
น้อยแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ผมเนี่ยแบกทั้งอายุแบกทั้งน้ำหนักเพราะนั้นคืออาจจะต้องเข้มนิดนึงต้องบอกก่อนว่าอาหารเสริมเนี่ยอาจจะช่วยเราประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
80% อีก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
20% เนี่ยก็คือจะช่วยเหลือตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีระเบียบวินัยในการดูแลตัวเราเองด้วย
ในการ
ทีนี้ต้องถามแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยผลิตมาขนาดนี้มีมาตรฐานการผลิตไหม
อย.ครับมาตรฐานในการผลิตนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะจะสามารถติดต่อในช่องทางใดได้บ้างคะ
ครับเบอร์นะครับที่โชว์อยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ Excellent แล้วก็คุณซีนแล้วก็คุณเมย์เนี่ยก็ไม่ได้มามือเปล่า
ค่ะ
เอาของรางวัลมาให้ร่วมสนุกกันด้วย 5 รางวัลด้วยกันนะคะตอบคำถามง่ายๆค่ะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
Excellent เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแล เราในเรื่องอะไร
โอ้โหง่
ค่ะ
โอ้ง่ายมากนะคะโทรมาตอบคำถามกันได้ที่เบอร์
าย
063-269-6623 ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากวิธีการดูแลรูปร่างค่ะ
ไม่ว่าเราจะอายุอะไรเท่าไหร่ก็ตามนะเพราะนั้นเราเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับใส่ใจสุขภาพนะครับพยายามดีดออกครับเรื่องของไขมันเรื่องของสุขภาพร่างกายไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บอย่าเอามาใส่ในตัวเราเองเลย
ค่ะ
นะคะเป็นเคล็ดลับการดูแลรูปร่างที่ดีเดียวทีเดียวนะคะวันนี้ทางรายการปนัดดากำลังสองของเราต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะคุณรัศรันพัฒนาพันธ์และคุณดุษณีดวงพลอยผู้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Excellent ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามหรืออยากจะแนะนำเคล็ดลับนะคะก็ Facebook มาพูดคุยกับเราได้วันนี้ชุดพิธีกรสวยๆต้องขอขอบคุณลาลิต้าค่ะ
นิตยสารเดอะริชอ่านแล้วรวย
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
UCI Set Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะและทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของรายการปนัดดากำลังสองค่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะเรามีสกู๊ปดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในช่วงท่องเที่ยววิถีไทยซึ่งวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะแล้วทั้งหมดนี่คือรายการปนัดดากำลังสองและแน่นอนค่ะกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะในวันศุกร์หน้า 16 นาฬิกาตรงทางททบ 5 แห่งนี้วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับกีวีนะคะในช่วงท่องเที่ยววิถีไทยค่ะแล้ววันนี้วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาตามรอยเขาเล่าว่ากันค่ะและที่นี่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะคือจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะส่วนวันนี้วีจะพาไปที่ไหนบ้างนะคะตามวีมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือสะดือมังกรค่ะอยู่ที่หาดเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ เขาเล่ากันว่านะคะว่าที่ใดที่มีสะดือมังกรนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งรวบรวมพลังของจักรวาลเลยล่ะค่ะมีทั้ง4ธาตุด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟค่ะซึ่งชาวบ้านนะคะเขาก็จะเชื่อกันว่าถ้าใครได้มาแช่น้ำที่สะดือมังกรแห่งนี้นะคะก็จะได้รับพลังเหล่านั้นค่ะช่วยเสริมให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีสิริมงคลค่ะยิ่งคนที่ประพฤติดีนะคะแล้วก็ทำดีเนี่ยนะคะก็จะยิ่งได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะและด้านหลังของวิเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าสะดือมังกรทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แต่นอกจากที่นี่นะคะจะเป็นที่รู้จักเพราะว่ามีสะดือมังกรแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมากันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะเพราะว่ามีหาดทรายที่ขาวนะคะแล้วก็มีน้ำทะเลที่ใสมากๆค่ะเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ และจุดที่วิยืนอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็คือช่องอิสริยาภรณ์ค่ะหรือว่าช่องเขาขาดนั่นเองค่ะที่นี่นะคะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สำคัญค่ะของเกาะสีชังค่ะที่นี่จะเห็นความสวยงามของทะเลนะคะแล้วก็ถ้าใครที่แล่นเรือมาเนี่ยก็จะเห็นว่าภายใต้น้ำทะเลตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องไปค่ะมันก็จะกลายเป็นที่มาของชื่อนี้ค่ะก็คือช่องเขาขาดนั่นเองค่ะแรกเริ่มเดิมทีนะคะที่นี่เป็นที่ตั้งพระพลาชัยค่ะของรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะที่ท่านเนี่ยเอาไว้ทรงดูวิวทิวทัศน์นะคะที่สวยงามของที่นี่ค่ะแล้วก็ยังขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผู้คนก็จะนิยมมาชมกันที่นี่เนี่ยแหละค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สำคัญของที่นี่ค่ะที่นี่คือสะพานอัสดางนั่นเองนะคะนักท่องเที่ยวค่ะแล้วก็ชาวบ้านนิยมมานะคะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปเล่นนะคะมาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามดูพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าสวยงามมากๆเลยจริงๆค่ะ และหลังจากเดินชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อจากนี้ไปค่ะก่อนกลับนะคะวิจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของที่นี่กันค่ะจะเป็นที่ไหนนั้นตามวิมาเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะคุณผู้ชมซึ่งจะอยู่ห่างจากท่าเรือเทววงศ์นะคะขึ้นมาทางด้านทิศเหนือของเกาะค่ะแล้วก็จะเจอศาลนะคะตั้งอยู่ทางขวามือนั่นเองค่ะที่นี่นะคะมีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้สักการะเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะที่นี่นะคะเดิมทีเคยเป็นถ้ำมาก่อนค่ะแล้วก็ถูกสร้างบูรณะให้เป็นศาสนสถานนะคะแล้วก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะมีทั้งเกาะที่สวยงามนะคะริมทะเลแล้วก็มีหมู่บ้านมีชาวบ้านโอ้โห เรียกได้ว่าครบเลยทีเดียวละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าคุณผู้ชมได้มาสักการะที่นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าที่นี่มีสถาปัตยกรรม 2 แบบด้วยกันก็คือแบบไทยผสมกับแบบจีนนั่นเองค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะวิกำลังจะไปกราบสักการะด้านในค่ะ ตามมาเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีในวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ1วันเนี่ยนะคะก็สามารถเดินทางไปได้หลายสถานที่เลยละค่ะ ถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีที่ไปนะคะ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของกีวีแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการปนัดดากำลังสองช่วงท่องเที่ยววิถีไทยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ใกล้จะเวียนมาถึงนี้นะครับ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ จังหวัดก็คงมีการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา แต่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่มีช้างร่วมอยู่ในขบวนเป็นจำนวนมาก นั่นก็ต้องที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ทางรายการขอแนะนำงานนี้ครับ กับงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้าง จังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2559 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม 2559 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาได้จัดให้มีกิจกรรมในช่วงประเพณีแห่เทียน จัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้าง จังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2559
สำหรับในปี 2559 ในปีนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดสุรินทร์นะครับ จัด กิจกรรมมหกรรมแห่เทียนครั้งยิ่งใหญ่ และตักบาตรบนหลังช้าง 89 อัยราเทิดไท้องค์ราชันสำหรับในปีนี้นะครับตักบาตรบนหลังช้าง 89 อัยราเทิดไท้องค์ราชันเราจัดขึ้นเป็นวันที่ 18 และ 19 สำหรับในวันที่ 18 ท่านจะพบขบวน 89 อัยราเทิดไท้องค์ราชันก็จะมีริ้วขบวนทั้งหมดเริ่มต้นจากพระสารีริกธาตุในส่วนของที่มาให้ประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้แล้วก็จะมีขบวนซึ่งเป็นคอนเซปต์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพร้อมกับจำนวนช้างซึ่งประดับไฟอย่างสวยงามและในวันที่ 19 เวลา 17.00 น.ก็จะมีการตักบาตรบนหลังช้าง ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้เชิญเกจิอาจารย์ในจังหวัดสุรินทร์ที่จะเข้ามาร่วมกับตักบาตรบนหลังช้าง ซึ่งเป็นงานตักบาตรบนหลังช้างแห่งเดียวของโลก ดังนั้นใครขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ วันที่ 18 และ 19 ขอเชิญไปที่จังหวัดสุรินทร์พบกับ 89 อัยราเทิดไท้องค์ราชัน ขบวนแห่ช้างที่ยิ่งใหญ่ในโลก ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดแวะที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ขอขอบคุณครับ
เทศกาลเข้าพรรษานี้ คุณผู้ชมที่ยังไม่มี plan จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ลองมาสัมผัสบรรยากาศงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้าง ที่จังหวัดสุรินทร์ดูสักครั้งครับ ได้สัมผัสใกล้ชิดกับช้างนับ 89 เชือก และได้ทำบุญตักบาตรร่วมกัน และคุณผู้ชมก็จะประทับใจมิรู้ลืมเลยครับ